เอาละนะครับสวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับผมวันนี้ท่านอยู่กับที่เกม Battlefield 4 นะครับหลายๆคนต่างรอคอยกับเกมนี้มากๆนะครับผมก็วันนี้เรียกว่ามาเล่นครับโหมด Hardcore ครับโคตรเทพเป็นโหมดที่ผมโคตรชอบเลยตั้งแต่ที่ตอนนั้นได้ stream ตั้งแต่ชาติที่แล้ว นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับคุณมาร์คนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาวันนี้ดูจาก map แล้ว โอ้ map กว้างอยู่นะ
อยู่ US ว่ะ
ได้เพื่อน
ไป US เหรอ
อุ้ย กูอยู่ไชน่าว่ะเพื่อน
กูไชน่านะ
มึงย้ายมาได้ไหม
บล็อกยายจอยทีมแล้วครับ
ย้ายแล้วใช่ปะ
จอยแล้วเรียบร้อยนะฮะ
โอเคกูอยู่เห็นละมา
นี่กระโดดล่ม
ใช่เหรอ
โดดล่มเฉยเลย
โอ้ยมันไปไหนวะเนี่ยเอาหลุดโอ้ยตกใจนึกว่าหลุดแมป
เดินไม่เลยไม่เลย
โอเคโอเค โห
กล้องเอาผิดอัน
เฮ้ยแมปกว้างมากโอเคตายไปตัวนึง สำหรับโหมด Hardcore นะฮะ ก็เรียกได้ว่าจะยิงกันตายได้ง่ายมากๆนะฮะ ไอ้เหี้ยยิงเพื่อนตาย <laughs> sorry เพื่อนกูขอโทษ
เพื่อนมึงขอโทษ
มีกระสุนปะวะ
มี
ขอกระสุนหน่อย นั่นมึงใช่ไหมโอเค
เออ
ขอกระสุนหน่อยเร็ว โยนดิโยนโอเค
แล้ว
thank you มี snipe นี่ว่า snipe ยิงมา มันอยู่ในตึกอ่ะมันอยู่ในตึกมันอยู่ในตึก
ไอ้เหี้ยออกนอกแมปเฉย
กด M ดูด้วย
โคตรไกลประตู
เอ้ยข้างบนข้างบนต้องยิงคอว่ะ ตาย snipe ตาย แต่มากับ416คู่ใจครับ ผมมาเพื่อน เฮ้ย กระสุนก็ไม่รู้นะฮะว่าแม่งเหลือเท่าไหร่ โคตรน่าสงสารโอ้ยโอ้ข้างหลังโอ้ยตายเลย M60 E4 ว่ะ โอ้ย มึงอยู่ไหนเนี่ย โอเค ผมมองศัตรูครับ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง ผมปรับเป็นคูณ4แล้วกันครับโดดร่มอีกแล้ว คนวางนี่แม่งเจ๋งจริงฮะ
ไอ้เหี้ยโดนล่มนอกแมป เฮ้
มุมดีว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยมุมดีว่ะมุมดีว่ะ ตายอุ้ยสไนยิงว่ะ เฮ้ยชอบมุมนี้เดี๋ยวลงมาช่วยมาร์คเดี๋ยวลงมาช่วย ระวัง snipe นะ snipe เยอะมาก
ต้องกระสุนกัน
อึ๊บ กำลังลงไปเพื่อน อึ๊บ
ปาได้ไหม
อย่ายิงกูมันยิงกูมันยิงกูโอ้ย เกือบตาย
ปะ
จะชุบเดี๋ยวชุบให้ชุบให้ชุบให้
ทันไหมทันไหมทันไหม
ทัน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 นิดนิด
เอ้ย
ทัน
thank you
ระเบิด แม่งคือมันต้องกะตายไปผมว่าผมควรจะบูข้างล่างแล้วล่ะ <laughs> คือข้างบนมันก็เห็นหมดด้วยแต่ว่าข้อเสียคือทุกคนที่อยู่ข้างล่างก็เห็นแล้วหมดเหมือนกัน นะครับแต่ถามว่าเข็ดไหมเอา
เปลี่ยน
มาเกิดในนี้ละ โอเค ตาย
ขอเปลี่ยนเป็นใช้แบบยืนยิงแบบ
ข้างบนมีคนนี่ว่ะ reload โอเคมันตายไปตัวนึง ขอกระสุนหน่อยเพื่อน reload ทีนึงโอเค
เกิดมาไหนเนี่ย
มีปืนคอว่ะ มีกระสุนตรงนี้เก็บกระสุนจากเพื่อนก่อน Thank you teacher เฮ้ยนั่นมัน อะไรอ๋อ มีป้อมปืนด้วยเหรอ เอามึงยิงกันเองเหรอเนี่ย <laughs> พวกเจ้ายิงกันเองอย่างนั้นเหรอ
อ๋ออยากยิงกันเองใช่ไหมจัดให้
ยิงกันเองนี่ต้องถามคุณมาร์คครับมาร์คนี่สายยิงกันเองนะฮะ โอเค อ้อ fuck เอ้ย คือยิงแรกนั้นอุ้ย นี่จะลงมาทำอะไรเพื่อน โอเคโอ้ โดนยิงจากไหนวะ ผมแม่งโคตรวุ่นวาย สกอร์เรายังนำอยู่นะฮะ ตาย นั่นปะวะ ลุกขึ้นมาเพื่อนมี snipe ยิงมา
เอ้าเต็ดตาย
นี่ snipe เหรอ snipe เหรอเอาเพื่อนต้องขอปืนแล้วเพื่อน ปืนอะไรวะเนี่ย โอเคปืนอะไรไม่รู้ผมเก็บมายิงก่อนจังหวะนี้
กระสุนหมดใช่ไหม
เอาไม่ตายเอาตายไหมตาย อ๋อเฮ้ยเหมือน snipe เลย อ๋อ MK11 มอด0แน่เลยฮะ
เกิดของมึงไม่ได้หรอกต้อง
ตาย เทียบปืนนี้ยิงยากนะเนี่ย Fuck แต่มันไม่มียาเลยจ้าปืนอุ้ย โอ้ย พายุทรายมาฮะ
โห ตายมาเฉย
อ้อ M60 อีกแล้ว เรียกได้ว่าโดนทุกที่ทาง โอเค <laughs> มึงอยู่ที่อะไรเนี่ยมึงอยู่อันดับ3แล้วเนี่ยเพื่อน
อ๋อกูเหรอเราสุดท้ายอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยพายุทรายว่ะ แม่งไอ้ปกติมองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้ว โดดลงไป อึ๊บ อุ้ย ความหมดไปแล้ว เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้นี่หว่าเอาใครยิงกูวะ
เอ้าเฮียโดดมาเฉยเอ้า เฮ้ยกล้อง
เฮียมันหนีไปแล้ว
ไปโดดล่มแล้วกู โดนเนี่ยโดนเคน
ใช่เหรอเคแล้ววะ
ไอ้เคนที่มันลอยอยู่ข้างบนอ่ะ เฮียเอากระโดดมาปุ๊บยังไม่ทันกด spacebar เลย
อ๋อ
โดด
เพื่อนให้เพื่อนชุบก่อนกูชุบเพื่อนก่อนละ โอ้โหสองตัวแม่งเอ้ยกำลังยิงแม่งกระโดดมารับกระสุนแทนเพื่อนนะฮะ
เอา โอ้โดนเคบอม
เคมอหรือเปล่าเพื่อน
เคมอ
โดนแล้วมะโอ้ยขอโดนเคนเหรอ <laughs> กูเห็นเคนละ
เห็นไหม
เห็นละ
โคตรฮา
ตาย
เอาเหี้ยเอา
เอ้าอยู่ข้างบนอีกแล้ว
อีตก
อ๋อ fuck ผมเห็นมุมเขาแล้วครับมุมเขาอยู่ข้างบนนะฮะถึงว่าทำไมผมโดนยิงบ่อยๆอ๋อมุมนี้นี่เองครับข้างหลังผมตึกเนี้ยฮะ โอเคนี่แล้วนี่ว่าอึ๊บ ผมต้องยึดตึกนี้ให้ได้เว้ย เอ้ยเอ้ยเลยชิบหายชิบหายวิ่งเลยโอ้ยเลยเอาโดดลงไปดิเอามึงไม่โดดลงไปวะเอาชิบหายผมตายฮะอย่างงี้ เออ <laughs> อะไรคือโดดเลย มันโดดเลยได้ไงวะเมื่อกี้งงเลยอะตายแบบโคตรแห้ง โอเค อึ๊บโอเค ตึกตรงนู้นอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮีย thank you ครับเพื่อน มึงอยู่ไหนวะมาร์ค
กูซุ่มอยู่นึง
คิดว่าสนามมึงคิดว่ามึงเล่นสนามมายิงปืนกันหรืออะไรวะไหน แม่งมีการแบบวิ่งไล่ชุบด้วยนะ มุมขวาเนี่ยเยอะมาก เข้าหมดไปแล้ว อ๋อ โอ้โหแม่งเอ้ย
ชอบยิงมุมแต่กูไม่ชอบกระโดดออกมาแล้วเจอเคนอ่ะไอ้โคตรเสียวอ่ะ
ผมว่าผมต้องเปลี่ยน เป็นกล้องมองกลางคืนแล้วอะ ไม่ไหววะ
กด spacebar แล้วนะ
ผมมีกล้องมองคืนป่าวะ มี416คู่ใจของเราครับ เอาโดดไม่ถึงอีกว่าคุณเอ้ย ตาย มันเป็นกล้องอย่างนี้แล้วฮะมองไม่เห็นนะเฮ้ยเอ้ย reload ตายหนึ่งโอ้โหข้างหลังนี่มาเป็นร้อย reload โอ้โหเยอะเยอะมากครับ <laughs> ข้างหลังนี่มาเป็นร้อย มึงอยู่ไหนวะ ผมนี่คือได้เจอกับมาร์คแค่ตอนแรกนะฮะแล้วผมก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลย นะครับทุกคนต้องจดจำไปโอ้โหทุกคนมันโดดร่มกันหมดเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมมันค้างวะ
อึ๊บ
ค้างคนเดียวใช่ไหมนี่
เอาโดดลงไปเอา
มาก่อนครับพี่
ตายโอเค ระเบิดอีกแล้วแม่งเอ้ย ตายอ้อมุมดีมุมดี มุมดีเกิน โอ้โหฟาร์มัสครับ
โดดล่มทีหลุดเลยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
<laughs> เทพ โอเคตอนนี้สกอร์เรายังนำอยู่เปลี่ยนจุดเกิดกันแล้วครับตอนนี้ ปึ๊บ เข้ามาไปแล้วครับ อีกลูกหนึ่งครับ ผมควรจะโดดลงไปไหม
โดดเลยพี่
โอ้โหไม่ไหวเยอะมากฮะ โหคือกะว่ามีแค่ตัว2ตัวโดดลงมานี่ประมาณ4ตัวลุมรอยิงเราอยู่ สกอร์นำครับผม370กว่าละ น่าจะไม่ยากนะครับสำหรับเกมนี้ อึ๊บ แม่งเอ้ยให้อยู่บนนี้ก็ไม่ได้ reload โอ้โหข้างขวาอีกฮะ มาทุกตัวเลย แล้วก็จะจบแล้วนะครับโอ้โห เรียกได้ว่า easy มาก <laughs> easy มากอยู่กับทีมดีไม่ใช่ไปกว่าครึ่ง โดดลงมา อึ๊บ ตายง้อคิวสุดท้ายอ่ะ โคตรเท่30 คิวตาย13ครับ ไง เรียกได้ว่าโคตรโคตรขั้นเทพ บางทีผมก็รู้สึกว่ามันสั้นไปนะเว้ย <laughs> ผมให้อีกตาหนึ่งแล้วกันครับแถมแถมแถมเนี่ยมันจะรู้สึกน้อยไป โอเคมาเรามาต่อกันด่านที่2กันเลยดีกว่านะครับ ผมเล่นปืนอะไรดีวะ ตอนนี้เราอยู่กับอ๋อคุณมาร์คมัสกี้ยังอยู่นะฮะ
อยู่ครับยังอยู่
บอกเลยว่าต้องมาเล่น Scar H Scar H เปลี่ยนกล้องก่อน นี่เราเน้นกล้องไกลๆครับ โอเคด่านนี้ โอเค โหเกิดมานี่โอ้โอ้เดินติดแต่ละลี่ติด ศัตรูอยู่ข้างบนปะ
ตัวอยู่ข้างล่าง
ข้างบนก็คือข้างบนขึ้นได้ปะวะ
ตัวอยู่ข้างนอกสิ ตัวอยู่ข้างบน
เฮ้ยตรงนี้เอา นึกว่าเพื่อนนะเนี่ยเอ้า <laughs> งง คือด่านมันค่อนข้างเป็นป่าฮะ ค่อนข้างคับแคบแต่ทำให้ศัตรูมีการพรางตัว โอเคเพื่อนเราเล่นสไนกันอยู่ไกลๆเลยครับผมควรวิ่งขึ้นข้างบนครับ มันอยู่ในข้างใต้เป็นอะไรที่ไม่ดีเท่าไหร่ ตรงนู้นมีคนปะ วิ่งอ้อมมาฮะจะมีคนให้ยิงหรือเปล่าหรือจะไปเป็นไก่ให้เขายิง รู้สึกจะขึ้นข้างบนไม่ได้นะ แบบนี้
ได้ครับ
นั่นไงล่ะจะวิ่งหลบหน่อยก็ไม่ได้ เขาบุกทางประตูซ้ายเต็มเลยอะ
อุ้ย เนาะ
โอเคตรงนี้เพื่อนจุดเกิดโอเค ได้ถ้ามีจุดเกิดก็ยิงได้อยู่ ตายไหมไม่ตายด้วย นี่อุตส่าห์หยิบสกามายิงปืนคอมาแล้วจ้า
Thank you อ่ะ
โอ้ย รู้สึกปืนนี้จะดีดกว่านะฮะสกาจะดีดมากฮะ โอ้ CS5 ครับ มุมยิงมันมีทางขวาฮะผมว่าผมต้องไปอ้อมขวาไกลๆแต่ว่ามุมนี้เป็นมุมที่ โอเคอยู่ผมเปลี่ยนเป็นพวกปืนยิงแม่นๆดีกว่าบูลด็อกดีกว่า บูลด็อกเป็นปืนที่ยิงแม่นอยู่นะฮะ
ไม่ใช่ม้าแล้วครับ
เฮ้ยนั่นมัน ของใครวะน่ะ เอ้าโดรนแม่งขับมาเฉยโอเค เราเห็นศัตรูค่อนข้างหมดแล้วนะอุ้ย RPG โอ้โหยิงมาเฉียวฮะโอ้ตายละ โอ้โอ้โอ้โหมึง เพื่อนยิงข้าพเจ้าทำไมไอ้มาร์คใช่ไหมน่ะไอ้มาร์คจริงๆด้วย
ใช่ไม่ใช่
แม่งยิงกูเชี่ย เอาฮิวไป เออ
ฝั่งหน้าได้เกะกะมาก
โอ้ fuck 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 โอ้ย reload โอเคเมื่อกี้ assist ไป99เลยฮะโอ้โห โอ้
เฮ้ยมีกระสุนอยู่
ยิงให้อยู่
ดี จริงให้อยู่ตอนจะตายแล้วนะครับ
reload Reload โอเค ต้องใช้กล้องไกลอย่างเดียวเลยกล้องใกล้ใช้ยิงไม่ค่อยได้ ศัตรูอยู่ทางขวาแล้วว่ะ โอ้โห snipe อีกแล้วไอตัวเดิมเลย <laughs> ทำไมเจ้าถึงยิงแม่นขนาดนี้ เขาเล่นใจเย็นมากอ่ะ คือเขาแบบออกมายิงเลยฮะโอ้โหแบบ คือเขายิงสู้ผมเขาอุ้ยกลับเรากลับฝั่งกันแล้วเว้ย เฮ้ยกลับฝั่งหรือกูโดนย้ายฝั่งวะเนี่ยอ๋ออยู่ฝั่งเดียว <laughs> ฝั่งเดิมฝั่งเดิม ตาย reload ตายอีกหนึ่ง ตรงนี้มีคนหนึ่ง reload ปืนมาก่อน มีกระสุนด้วย ขอบคุณครับ มายิงใหม่นะเพื่อนนะ
อ่ะ
ตายครับน้องไปยิงปืนใหม่นะฮะโอ้โห อยู่ขนาดนี้ยังยิงไม่โดนเลยคืออะไรเอ้าเอ้าเอ้า เอ้า <laughs> มาไง โอ้ my god อยู่ดีพี่แกเขาวิ่งมา โอเค ต้องหามุมยิงแล้วฮะตอนนี้ศัตรูวิ่งเข้ามาข้างในแล้วนะ reload ได้พร้อมครับ ระเบิดควันว่ะ โอ้ AN94 ครับ Iron Sight ด้วยครับไม่มีกล้องด้วย
ไป ตายกันเป็นผักปลาเลยครับ
เรียกได้ว่าไม่มีกล้อง เปลี่ยน AR ก็ได้วะ โอเคเอาย้ายฝั่ง <laughs> ย้ายจุดกันอีกแล้ว โอเคตรงกลางมีนะขวาหนึ่งตัวขวาหลายตัวเลยล่ะ ตายเอานี่บางทีก็นึกว่าเพื่อนนะฮะวิ่งวิ่งมาอย่างนี้ วิ่งวิ่งผ่านเข้าไปเรามาที่มุมเดิมครับมุมเดิมของเรา โอเค อ๋อ โอ้ my god เจ้ามาได้อย่างไร
มาครับ
อยู่ตรงไหนเนี่ยมาร์คเอ้ยมาไม่ติดอีกแล้วเหรอ
ติดไม่ติด
โอเคมันอยู่ตรงรถถังกันว่ะรถถังฝั่งนู้นเลย
คนครับ
โอ้ my god ไกลอยู่ฮะ แล้วเขาหันมาทางผมด้วยผมน่าจะชิบหายเอา โอเค ผมควรวิ่งไปทางไหนดีครับวิ่งขวาครับ ขวาก็มีนะฮะ วิ่งตามเพื่อนนะครับ โอ้โหไม่รอดครับโดนอาร์ค A3 ยิง จากระยะไกลๆอยู่นะ มีกล้องอื่นไหม ซีนหกคู่ใจของผมอะดีที่สุดแล้วจริง เปลี่ยนกล้องก่อน โอเค มาครับ โอ้ my god ปืนอะไรวะเนี่ยสไนเหรอ โอ้โหสไนจริงด้วย Let's go โอ้โห61ตายไหมนั่นตายไหมนั่น โอ้โหมันยิงเพื่อนเราตายไป3ศพ โอ้ my god เพื่อนแม่งตายกันเป็นผักปลาเลยฮะ โอ้โห UMP 45ครับ
โอ้ยเกิดมาเจอคอยิงตายเลย
แม่ง ใช่เหรอ เจออย่างนั้นเลยเหรอวะเพื่อน
เป็นดวง โคตรสวย แต่ว่าพอเกิดปุ๊บลูกกระสุนมาบูม กลางหัวกระบาล
คือศัตรูอยู่ข้างในข้างในตึกอ่ะคือเขาดักตามจุดในตึกเว้ย เราจะเสียเปรียบมาก เพราะเขาจะเห็นเราวิ่งเข้าไปไง เขาก็ต้องวิ่งเข้าตึกศัตรูอยู่ข้างนอกตัวนึงทางขวา โอ้ my god ไม่ไหวฮะโดน2ตัวเมื่อกี้ อ้าวฝั่งนู้นยิงกันเองด้วยฮะ เกิดมุมเดิมไหมครับ อ๋อตายโอเค ไปอยู่ทำอะไรกันข้างในวะ โอเค อย่าคิดว่าไม่เห็นนะจ๊ะ ศัตรูบอทอ่ะ ตาย reload Reload มีคนวิ่งมาหาผมแน่นอนฮะหนึ่งคน ซ้ายหรือขวาไม่รู้แต่ผมลงข้างล่างดีกว่าฮะ ล่างมีคนไหมฮะ
อู้ปืนคออีกแล้วนะฮะ
เอาปืนนี่มา
คอกันสนุกสนานจ้ะ
โอ้โหยิงขนาดนี้ <laughs> ไม่ตายเลยอ่ะคือปืนคอแม่งเยอะมากเว้ย แล้วคือพวกปืน M60 อะไรพวกนี้หรือว่าปืนกลหนักครับเขาจะได้เปรียบพวกเรามากเพราะว่าเขาเป็นปืนที่ เรียกว่าไงอ่ะ เรียกว่าไงดีวะ คือเป็นปืนที่มีขาตั้งฮะแล้วเขาเป็นปืนที่แรงฮะ มันทำให้ได้เปรียบพวกผมมากๆ นี่เลย M249 ไปยิงแม่งเลยนอนยิงแม่งเลย มา ขวามือมีตัวนึงฮะ ไอ้ที่มึงวิ่งมาเพื่อน โอ้โหนอนยิงขนาดนี้ <laughs> คือมันเป็น iron sight อะผมมันยิงยากด้วยแหละ ผมไปเอาพวกปืนที่มันไม่ใช่ iron sight มายิงดีกว่าน่าจะได้เปรียบกว่านี้ฮะ โอ้มี snipe ด้วยฮะ ไม่ยิงดีกว่าต้องเอาปืนที่มันยิงง่ายๆหน่อยฮะ อันนี้แล้วกัน นี่ออกไปที่เก็บเสียง โอเค มา ดูจากแววของทีมนะฮะน่าจะแพ้อยู่แล้วฮะ <laughs> อะไรครับเราอุ้ย ตายโอ้โหปืนแรงจริง มองไม่เห็นปืนเว้ยมองไม่เห็นกระสุนนะ จะให้มายิงแล้วนั่งนับก็ไม่ใช่ปะ โอ้สไนด์ SV98 มึงหลับหรือเปล่าเนี่ยมาร์คไอ้เชี่ยมึงเล่นโคตรเงียบ
ไม่หลับครับ
เสาล่วงเสาล่วง
ผมรู้สึกว่ามันต้องใช้สมาธิอย่างรุนแรงเลย ก็ยิงเข้าข้างในมันยิงเข้ายากมาก
นี่ UMP 45 ก็ได้ครับมีหลายกระบอกให้เลือก โอเคโอ้327กับ372ฮะโอ้ my god โอ้โหสไนอีกแล้วฮะ คือสู้สไนยากครับสำหรับสไน map โหมดนี้นะยังไงก็ยิงนัดเดียวตายแน่นอนครับต่อให้โดนขาก็ตายครับรู้สึก โอ้สไนติดก็ติด
โดนปลายเล็บก็ตายครับ
ใช่ยิงเฉียวๆก็ตายฮะขอให้มันยิงโดนอ่ะขอให้มันขึ้นว่าโดน damage นะฮะ
โอ้ผมตายเพราะคอบ่อยมากเลยอะ
โอ้มึงดักตรงนี้อีกแล้ว <laughs> โอเคครับ เรียกได้ว่าแพ้แน่นอนนะฮะ
แพ้เป็นพระครับ
แพ้เป็นพระ แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร์ค what the fuck <laughs>
<laughs>
โอเคครับผมก็ไปพบกันใหม่ part ต่อไปแล้วกันครับสำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ